MINT ทำกำไรสุทธิโต สาม เท่าที่ เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านบาท เผยการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง บริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน MINT รายงานผลกำไรสุทธิจากการดำเนินงานเติบโต สาม เท่าที่ เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านบาท สร้างบรรทัดฐานใหม่สำหรับผลกำไรสุทธิประจำปี สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของบริษัทจากการเป็นผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมการบริการและการท่องเที่ยวที่มีธุรกิจใน หกสิบสาม ประเทศ MINT ได้รับประโยชน์จากผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งในทวีปยุโรปในขณะเดียวกันกับการฟื้นตัวของการเดินทางในประเทศไทยสำหรับไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก MINT สรุปผลการดำเนินงานประจำปีด้วยผลกำไรจากการดำเนินงานที่สูงเป็นจำนวน สองจุดห้า พันล้านบาท เป็นการเติบโตที่สูงอย่างน่าประทับใจที่ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด จากช่วงเดียวกันของปีก่อนด้วยวิธีการเทียบแบบบรรทัดฐานเดียวกัน Like for Like และการเติบโตของกำไรของบริษัทมาจากธุรกิจหลักในทุกภาคส่วน ในไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Minor Hotel รายงานรายได้เฉลี่ยห้องต่อคืนของโรงแรมในประเทศไทยและทวีปยุโรปและลาตินอเมริกาเติบโตที่ร้อยละ สิบห้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนและสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ร้อยละ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเจ็ด ตามลำดับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Minor Hotel มีรายได้เฉลี่ยต่อห้องต่อคืนทั้งหมดมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ร้อยละ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตามลำดับ ในขณะเดียวกัน Minor Food รายงานยอดขายโดยรวมทุกสาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เติบโตร้อยละ สิบเอ็ด โดยได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวของกิจกรรมการรับประทานอาหารภายในร้านตลอดจนกลยุทธ์ด้านการเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆและการตลาดของธุรกิจในทุกประเทศการเติบโตจากรายได้และกำไรสุทธิยืนยันถึงความแข็งแกร่งของรูปแบบธุรกิจที่หลากหลายของ MINT และความสามารถในการใช้ประโยชน์จากแนวโน้มเชิงบวกในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและร้านอาหารทั่วโลกตลอดจนการจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นและการเติบโตสู่กำไรสุทธิที่แข็งแกร่ง MINT เริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายได้จากห้องพักในเดือนมกราคมและรายได้จากการจองห้องพักล่วงหน้าในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมสูงกว่าระดับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงร้อยละ สามสิบเก้า สำหรับประเทศไทยและที่ร้อยละ ยี่สิบ สำหรับทวีปยุโรปแนวทางของ MINT ในการสร้างผลกำไรและการเติบโตที่มีความยืดหยุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการสนับสนุนจากความมุ่งมั่นในการเพิ่มมูลค่าที่สูงให้กับผู้ถือหุ้นรวมไปถึงลูกค้าอีกด้วย ใน สาม ปีข้างหน้านี้ MINT ตั้งเป้าขยายกลุ่มธุรกิจโดยเพิ่มโรงแรมใหม่ สองร้อย ห้าร้อย แห่งและร้านอาหาร หนึ่งพัน สาขาโดยมียอดรวมจำนวนโรงแรมอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ แห่งและร้านอาหารอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย สาขาความมุ่งมั่นนี้ได้รับการสนับสนุนจากโอกาสการเติบโตที่มากมายและการมุ่งเน้นเชิงกลยุทธ์ด้านการใช้รูปแบบธุรกิจ Asset Light Model การทำสัญญารับจ้างบริหารโรงแรมและการทำแฟรนไชส์ร้านอาหารเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนพร้อมไปกับการใช้เงินลงทุนให้น้อยที่สุดและการมุ่งเน้นในตลาดที่มีการเติบโตสูงนอกเหนือจากตลาดอื่น พัฒนาการที่ผ่านมาของ MINT เป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นที่มีต่อการขยายธุรกิจสู่เวทีระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่สำคัญระดับนานาชาติอาทิการเพิ่มโรงแรมรับจ้างบริหาร สาม แห่งในกรุงปารีสภายใต้ เอ็น เอช และ เอ็น เอช Collection การเปิดตัวโรงแรมหรูภายใต้อนันตราในกรุงเวียนนาและการเปิดตัวของ เอ็น เอช Collection ในเฮลซิงกินอกจากนี้แผนการขยายโรงแรมที่แข็งแกร่งของ MINT ยังรวมการเปิดตัวของอนันตราและอวานีในราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียควบคู่ไปกับการเปิดโรงแรมใหม่ในตลาดตะวันออกกลางที่ MINT มีการเติบโตอยู่แล้ว อีกทั้งยังมีแผนการเปิดตัวโรงแรมรับจ้างบริหารในประเทศจีนหลายแห่งเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ในส่วนของ Minor Food ยังเสริมความแข็งแกร่งในอาเซียนด้วยการเปิดร้านอาหารแฟรนไชส์ในเวียดนามและสิงคโปร์ภายใต้ซิตเลอร์เดอะคอฟฟี่คลับและเดอะพิซซ่าคอมพานียิ่งไปกว่านั้น MINT ได้เข้าซื้อกิจการแดรี่ควีนเพื่อดำเนินงานในอินโดนีเซียและเปิดตัวเดอะพิซซ่าคอมพานี สเวนเซ่นและกากา ทั้งนี้แผนทั้งหมดที่กล่าวข้างต้นจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขยายธุรกิจสู่ตลาดที่มีการเติบโตสูงโดยเฉพาะตลาดภายในกลุ่มอาเซียน เป้าหมาย สาม ปีข้างหน้าของ MINT ไม่เพียงแต่จะเพิ่มส่วนของกำไรแต่จะมีส่วนเพิ่มกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้อย่างมีนัยสำคัญเงินนสดดังกล่าวจะถูกนำมาใช้ในแผนการลดหนี้โดยตั้งเป้าไปที่การลดอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุดต่อส่วนของผู้ถือหุ้นจาก หนึ่งจุดศูนย์ เท่าณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น ศูนย์จุดแปด เท่าภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลยุทธ์ดังกล่าวในสภาวะดอกเบี้ยสูงจะสามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของกำไรให้กับบริษัทสถานะการเงินของ MINT ที่แข็งแกร่งขึ้นจะสามารถส่งเสริมให้บริษัทมุ่งเน้นไปที่โอกาสสำคัญในการเติบโตด้วยการผสมผสานกับการเติบโต ด้วยรูปแบบ Asset Light นายดิลิปราชากาเรียประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มของ MINT กล่าวด้วยความตื่นเต้นถึงความสำเร็จที่บริษัทได้รับโดยกล่าวว่าผมมีความยินดีที่จะรายงานผลประกอบการที่ดีเยี่ยมของเราสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายงานนี้สะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทและการทำงานอย่างเต็มที่ของทีมเราทุกคนใน หกสิบสาม ประเทศสำหรับก้าวต่อไปเรายังคงมุ่งเน้นไปที่การขยายอาณาจักรส่งเสริมการเติบโตแบบยั่งยืนและการลดหนี้เพื่อสร้างมูลค่าให้กับผู้มีส่วนได้เสียกับบริษัทในระยะยาว